สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำสั้นๆเกี่ยวกับการเติมเงินคืนกำไรนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ จะบอกวิธีการเติมเงินคืนกำไรนะครับ ให้ท่าน มาที่ตรงนี้ครับคำว่านี่ครับ เติมเงินซุปเปอร์คัตเบอร์นี่ครับ จะมีอยู่3ระดับนะครับ มีระดับต้นระดับกลางและระดับสูงนะครับ ก็เป็น นี่ครับ สำหรับการเติมเงินนะครับ จะได้รับ1ใบต่อ500บาทในการเติมนะครับ ใช้1ใบ ลุ้นระดับต้น ใช้5ใบลุ้นระดับกลางนะครับ และใช้ระดับ10ลุ้นระดับสูงนะครับ คูปองมีอยู่3ระดับนะครับ ก็มีกติกาบอกอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับ แอปนี้ก็มีการคืนกำไร ผมเคยปั่นได้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับ รางวัลนะครับ ที่ผมเคยได้รับ ถ้าระดับกลางก็จะ เงินรางวัลมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้า10ใบ รางวัลสูงสุดถึง 30,000 เลยนะครับ ถ้าหมุนได้นี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะ มาทำคลิปสั้นๆ แค่นี้นะครับ ก็สำหรับลิงก์สมัครเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำวิธีการเติมเงินคืนกำไรนะครับ ก็สำหรับท่าน จะระดับต้นก็ได้นะครับ แต่ว่า ขั้นต่ำที่จะได้คือ 18 บาทนะครับ แต่ถ้า 5 ใบขั้นต่ำที่จะได้คือ 108 บาทนะครับ แต่ถ้า 10 ใบครับ ขั้นต่ำคือ 300 นะครับ 388 นะครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่สำหรับรับชม ผมและฝากกดติดตาม ผมไว้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่คลิปหน้า ยังไงเดี๋ยวผมจะมาลงให้อีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ